เห็นไหม
โอ้
พลาดไม่ได้เลย
รถเรามันใหญ่ด้วย
โอ้ย
โค้งโค้งพลาดไม่ได้เลย
เราจะไปเนินช้างศึกกันนะคะ มันจะโค้งตลอดตรงนี้เป็นหน้าผานะคะ ลึกมากลึกมาก โค้งเยอะมากๆเลยค่ะ ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่งหน่อยส่งหน่อย
เอ้ย
ชอบไปเจอรถ
ส่งหน่อย
แล้วก็ส่งขึ้นไปค่ะ
ระวัง ระวังระวัง
ข้างหน้าเป็นโค้งอีกค่ะ
หน้าหน้าทะเลแล้ว
แล้วก็ขึ้นเนินอีกนะคะเอ้ย
นี่ ข้าวนี้สวยทะเลอ้าว
ทะเลบ้า
หายไปแล้ว
เดี๋ยวนะคะหาย
ทะเล
ท้องฟ้า
เหวชัด
เหวทั้งนั้นเลยแม่
นั่นน่ะ
โอ้ย
ทะเล
เดี๋ยว
เหว อุ้ย อ่าดูเดมาดีใครตัดนั่นน่ะ
เออน่าจะปักเอาไว้อย่างนี้
โค้งนี้อันตรายนะปักไว้นี่ไงมันมันลงเหวเลยอ่ะ
เจอตรงโค้ง
อุ้ยโค้งลงเหวนะคะ ตรงนี้ เหวลึกมากๆเลยค่ะ
อ้าวนี่เขาเป็นเขตไอ้นั่นนี่หว่าทหารก็นั่งอยู่อะ
โอ้ยโอ้ ย
เนี่ยนะนี่เหวพวกเหวลึก เนี่ยเหวลึกมากเนี่ยเรามาจากนู้นเนี่ย
วิวข้างทางก็สวยนะคะ แต่เรามองวิวข้างทางไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเวียนหัว
โอ้โห
ขึ้นโค้งแล้วรถ
โอ้แล้วมอไซค์มาเชื่อเนี่ยเกิดเจอเสือชิบหายวิ่งบิดหนีทันเปล่าวะนี่
มา
ทางโค้งนะคะ
เขาไม่ให้พูดถึง
อืม
เดี๋ยวจะออกมาเลย
อือ
ไม่ใช่ทางมันน่ากลัวไม่อยาก
โอ้ย
โอ้โห
ให้ขึ้นมาไงมอเตอร์ไซค์ที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เห็นลงเย็นแล้วเสร็จ
จะเป็นทางประมาณนี้ไปตลอดทางนะคะ ถ้าใครขับรถไม่เก่งจริง อย่าขึ้นมานะคะ ไม่ค่อยปลอดภัย โอ้ยโค้งตลอดเลยครับ
มีรถไม่ค่อยมาสวนนะ เนี่ย ต้องสวนเยอะๆแย่นะเนี่ย
มารถมานะบอย
มาแล้วมาคันละมาคันละสองคันสองคัน สามคัน แล้วชอบมาเจอกันตรงไอ้ไอ้ไส้เดือนยึกๆเนี่ยนะ
ทางโค้ง
ระวังโค้งนี้นะระวังระวังเสมา
เนี่ยไอ้โค้งอย่างเนี้ยถ้าขึ้นมาก็เจ๊ง
โอ้โห มอไซค์นี่ถ้าเกิดมันมีแบบว่าไอ้เชนเกียร์ได้มาใส่น้ำมันขึ้นมา
โอ้ ย
เนี่ยอันตรายเนี่ยพุ่งพรวดไปเลยนะซวยเลยมอไซค์เสียหลักพุ่งพรวดไปเลยซวยเลย
ทางนี้ต้องค่อยๆขับนะครับ เป็นทางโค้งตัว เอส นะครับ ก็ ส่งขึ้นไป ส่งขึ้นไปอีกครับ ส่งไปอีก ยังไม่หยุด โค้งอีก
โอ้โหแล้วเดี๋ยวมันโผล่มาแล้วมันชิบหายแล้วมึง
โอ้ยโค้งอีก ยังโค้งไม่เลิกโค้งลงแล้วค่ะ
ลงแล้วลงแล้ว
โอ้ย
ลงแล้วลง
โอ้ย ข้างหน้ามีโค้งอีกนะคะ
ระวังระวังนะ
ระวัง
น่าจะตินตินไว้หน่อยนะ
ทำติ้ง
ตินตินมาถึงแพลนแพลนแพลนเอ๊ะอะไรวะรถเลี้ยวปี
ช้าง
มีเสียงแปลแปลก
งานเข้าเลย
แบนแบนแบน
โอ้ย อันนี้โค้งเยอะครับ
ลงพาลงกลาวแล้ว ลงกลาวแล้วขึ้นอีกแล้วยังไงขึ้นแล้ว ดาวขึ้นแล้ว
โอ้ย
ยิ่งกับปลายปลายอีกอะ
ตาย
อ่าอ่า
เป็นไรวะ
ข้างหลังว่า
ข้างหลังข้างหลังอ้วกจะแตกแล้วค่ะ
เฮ้ย
ระวังวะ
อืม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 ไม่เป็นไร
<laughs>
เดี๋ยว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  นี่มันเราวิ่งเหมือนกับที่ไป
โอ้ย
ประดับเนี่ย
อืม
วิ่งล้อไอ้ล้อไอ้อ่างไปเรื่อยๆ
แม่งหมด้ไว้
โอ ยโอ้ยโค้งมากเลยนะคะ
แม่เห็นข้างล่างปะ
ข้างล่างนะคะ
บ้านอีตอง
ข้างล่างนี้เหวทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าตกไปนี่แย่
โอ้ย กูปวดตดเลย
โอ้ย
เปิดกระจกตดหน่อยดิ
โอ้ย
โอ้ยเสียงเข้าไปด้วยนะคะ ใครจะตกก็ไม่รู้
อุ้ยตายแล้ว บ้า
<laughs>
ลืมไปว่าอัดอยู่
ลึกมากลึกนะ
อุ้ยลึกจริงๆนะคะ ตรงนี้ โอ้ยโค้งโค้งโค้งค่ะโค้ง
ค่อยๆค่อยๆไป
โค้งค่ะ
ค่อยๆไปข้างหลังก็จะดัง
ค่อยไปก็จะขึ้นไหวอ่ะ
เดี๋ยวไปเจอข้างหน้ายังไม่ทัน
โอ้โห
เหวทั้งนั้นเลยนะคะ
มองไม่ค่อยเห็น
ต้องขับอย่างระมัดระวังนะคะ
ให้มันดับทีวะ
นี่คือทางโค้งค่ะ เออ
มันน่ามีแต่ก็มีไม่ไหวในกระจกนะ
มาก
มีไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหว
เยอะเกิน
อืม
ใหญ่โค้ง
อย่างเงี้ยอันตรายที่หาย
เบาๆแล้วเสียหลักเห็นไหม
โอ้ยอันนี้นะคะ
เนี่ยบังไม่ได้
ขึ้นแล้วนะคะ
นี่ไม่เจอสิบล้อเราเสร็จเลยเนี่ยนะ
โค้ง
อืม
แล้วเราก็โค้งต่อไปอีก
เนี่ยแล้วเหวนั้นเลยเนี่ยแล้วเสือกว่างไว้ทำบ้าอะไรวะเนี่ย
ขึ้น
อืม
มันว่างไว้ทำไมไอ้ที่กั้น เนี่ย ว่างไว้ทำไมอ๋อไม่มีต้นไม้มากันให้ไง โอ้ บ้านต่อ แล้วมันจะออกไปกินข้าวกันยังไงวะเนี่ยซื้อของยังไงวะเนี่ยโอ้โห
โอ้ย ข้างในคนไม่มีเลย
ไปกี่กิโลวะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายรูปคู่กับมอเอ้ย
อีกสิบเจ็ด
ไปแหลมไทย
สิบเจ็ดถึงอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ
ไปถ่ายรูปคู่กับไอ้มอไซค์หน่อยนะ
โอ้
บอกว่าเนี่ยขึ้นมาถึง
ย
อืม
ถ่ายไปถ่ายรูปคู่มอไซค์หน่อยเดี๋ยวทำเป็นโชเฟอร์หน่อย
โอ
โอ้
ย
้
นี่ไงมอเตอร์ไซค์
ย
เห็นแล้ว
โอ้ ย
ลงแล้ว
ว้าย
ตาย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 
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โหโก
โอ้ยบอยค่อยๆเอ้
ขวาขวาโอ้โห
โอ้ยไปไป
ย
ระวังดูรถด้วยนะระวังรถ
ไปไปไป
กระจกนี่กระจก
ยิ่งกว่าไปอีกว่า
นี่กระจก อ๋อกระจกมันแตกเลยนี่ว่าใครทีจะแตกเลยสองหน้ามั้งแต่เนี่ย้
โอ ย
อืม
ตีจะแตกเลย
เมื่อกี้นี้ท่านกินยาต้องปิดสะดือดีกว่า ปิดแต่สะดือ
ตามจริงมันต้องตัดโค้งแต่มันตัดไม่ได้มันเสียว
เดี๋ยวรถเข้ามาไม่ได้
ถนนมันเล็ก
เดี๋ยวรถเข้ามา เนี่ย
มันจะไม่
อืมอุ้ยอันนี้
ไอ้นี่เยอะ
เอามันนี่นะไหมเอา
อันนี้โค้งนี้สุดยอดครับ
ลงลงนะลงนะโอเค
เฮ้ย
โอ้เจ็บมือ
โอ้ยลึกมากเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นะข้างล่างจะเป็นประมาณ
ดีนะรถไม่มา
หืม
ดีรถรถมันไม่ค่อยมา
จะเป็นเหวประมาณนี้นะคะ โอ้ย
โค้งมากระวังโค้งมากระวังวางจับไว้โค้งมากระวังจับไว้
อุ้ยขึ้นนะ โอ้ยครับ
ผมบอกว่าอ้วกจะแตกแล้วเนี่ย ข้างหลังอ้วกแตกป่ะดูเดี๋ยว
หลับไปแล้ว
เอาไม่หลับหลับเดี๋ยวตื่นมาอ้วก
มันมันต้องหลับมัน
โอ้ย
แตกนะบอกก่อนนะเดี๋ยวตื่นมาอ้วกแตกนะ
ต้องหลับ มันไม่หลับเดี๋ยวมันจะอ้วก
ใช่ใช่เขาเขาหลับอ่ะอ้วกแตกเลย
แล้วหมดมา
เดี๋ยวไปนอนอยู่กับพื้นนะ เฮ้ยคำส่งหน่อยขึ้น้มา
โอ ย
ต้องส่ง ขึ้นเลยดิ
ไหวไหมโอ้โหแม่ดูสิ เหนื่อยโอ้ยนี่โค้งแยะ
เฮ้ยนี่มันทางหลวงชนบทเหรอวะนี่ทางหลวงชนบทนะเนี่ย นะ
โอ้ยโอ้ย
ทางหลวงชนบทนะเนี่ย เฮ้ยเบาไม่ได้นะเว้ยกูเบาไม่ได้นะเว้ยเบาไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
ทั้งโค้งกับโค้ง
จะถึงน้ำตกจอกกระดิ่งแล้วนะคร
จอกกระดิ่งั
บ
ยัง
นี่ตรงที่เลี้ยวไปเลี้ยวมามา
เอายางเหรอ
อุทยาน
โอ๊ย
เจอกันนะ
ยังไม่ถึงจุดชมวิว
โอ้ย หลอกนะเป็ดขึ้นมาปะวันเนี้ย
เขาเคยขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไหวหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นไหวหรือเปล่าล่ะ
ขึ้นไหวปะวะ
ไม่ใช่น่ากลัว
อุ้ยสวยมากเลยค่ะวิว
มันน่ากลัวไม่อยากให้ขึ้นมา
เอาแล้วเราซื้อน้ำมันมาป่ะ
อันนี้
ซื้อน้ำมันมาป่ะ น้ำมันซื้อมาอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ซื้อมาแล้วเราน่าใส่ของเรามาด้วยเดี๋ยวเกิดไม่พอ
แค่นี้ก่อนนะต่อภาคสอง